ได้ขนมได้ขนม ตัวนี้กินหมดไปเรียบร้อยละ รอ รอจอบรอจอบรอจอบเงินมาจะไปฝังที่ไหน นานไม่เอา หยุด ใคร เงินมาเหรอ หืมเงินมาหรือเฮง แม่ นี่ก็กินหมดแล้วมึงก็อย่าไปยุ่งกับเขามึงกินหมดแล้วนะอีอ้วน อ้วนเฮงกินหมดแล้วค่ะ ล็อกมันไว้ค่ะ มันเอาไปฝังอ่ะ จะดูเนี่ยมันจะไปฝังมึงก็ตามมันอยู่นั่นแหละแล้วมันจะฝังแล้วมึงก็ต้องฉลาดเดี๋ยวไม่เฮง มึงต้องจอบ
เห็นไม่ไก่ที่ที่บ้านกูนะ
มึง มึงต้องจอบมึงต้องจอบมึงอย่ากระตกกระตากเฮง หืมหืมมึงอย่ากระตกกระตากมึงอย่ากระตกกระตาก เดี๋ยวมันก็เอาไปฝัง ไอ้เรื่องน้ำมันมันจะไปฝังจากศาสตร์ พี่พิษกัน หยุด ไอ้เงินก็พอไอ้เงิน ไม่กินสักทีแม่ยึดคืนนะนี่พายเฮงมันกินหมดแล้วอ่ะ ลีลาจัด พายเฮงมานั่งจอบละ อย่าตามมันถ้ามึงอยากรู้มันไปฝังที่ไหนอย่าตามมัน อย่าตามมัน พนักงานฝัง จับก่อนจับก่อนจับก่อน เฮงมิสลาดอย่าไปตามมันเฮง มันเป็นพระเอกอยู่ตอนนี้เฮงอย่าไปยุ่งกับมัน ไม่เอา ไปอันนี้กระสอบยั่วเดี๋ยวนะ อันนี้กระจอบเข้าอยู่นี่จอบเข้าอยู่ คือมันไปฝังคือมันไปฝังโลด ยังไม่ได้ทีที่เหมาะสม เนี่ยคือจะได้ทีที่เหมาะสมแล้วทีนี้เบิกเด้อ ว่าแล้วได้ทีที่เหมาะสมแล้วอย่ามึงอย่าไปยุ่งมึงอย่าไปยุ่งถ้ามึงอยากกินของมันนะมึงอย่ายุ่ง เสื้อเบาะฟังแล้วลืมได้รุ่นนี้นะ ฝังลงไปแล้วเฮงเฮงเฮงอย่าไปยุ่งกับมันเฮงอย่าไปยุ่งกับมัน ห้าม ฝัง สามชั่วโมงสำหรับการหาที่ฝังขนม ที่แล้วมีแต่อีนี้สิจอบไปกินอยู่ <laughs> บักหนึ่งฟังบักหนึ่งสิกิน นี่ พนักงานจอบกินของเขาผัดมีอยู่นี่ อันนี้มันนั่งจอบเขาเนี่ย นั่งจอบนั่งจอบ มันฟังเลิกอยู่บ่นะ เรียบร้อย อืมอย่าเพิ่งไปยุ่งกับของมัน มันฝังลืมแล้วนะมึงอย่าเพิ่งไปยุ่งกับของมันให้มันฝังมึงกินไปแล้วรุ่นนี้ฝังไม่เป็นพาเฮงนี่พาเฮงกินอย่างเดียว อันนั้นน่ะ ฟังอย่างเดียวนั้นน่ะ โอ้ย ฟังดีขนาด เรียบร้อย คิดว่าใครไม่เห็น เรียบร้อยค่ะ เงินมามานี่ลูกเรียบร้อยแล้วค่ะมามาเงินมามานี่ค่ะโอ้ยเก่งๆมานี่ค่ะไม่มีใครเห็นหนูเลยหนูฝังสมบัติตรงนั้นนะ ไม่มีใครเห็นค่ะไม่มีใครเห็นเก่งค่ะ เก่งวะนี่มีกลิ่นแสดงว่าฟังเลิกได้นี่ เอ็นเลอร์ทีนี้คุดขึ้นมาใหม่บ่ ถมต่อถมต่อ ถมต่อถมต่อ นึกว่าสิคุด ถมต่อ อ่ะเก่งเก่งลูกเก่งเก่งค่ะโอ้ยเก่งค่ะเก่งค่ะ